ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขาแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมวิวนะครับ บนเขา แล้วก็ต้องเตรียมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบให้เรียบร้อย เห็นว่าเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดินขึ้นเขานะครับ ครับเราก็ติดต่อจ่ายเงินนะครับ ค่าผ่านทางผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็ชวนน้องเข้าไปด้วยนะครับ น้องก็มาฝึกงานช่วงปิดเทอมนะหารายได้พิเศษนะ เดี๋ยวให้น้องเขา นำทางเดินไปด้วย จะได้ช่วยถ่ายรูปด้วยอะไรด้วย อ่ะ เชิญครับ
ใช่ลูก ยุงกัดหนูโดนกัดแล้วแล้วกัดแล้วมันก็ไม่ไปด้วย กัดแล้วมันก็กินจนมันอิ่มอยู่ที่แขน
นี่นะครับ
เนี่ยมัน
เดินขึ้นเขานะครับ นี่แหละ เขาก็เดินกันแบบนี้แหละ ผมบอกให้เอารองเท้ามาไง
แล้วแต่สุขภาพร่างกาย ชั่วโมงครึ่ง ไม่นึกว่าแบบมันเดินแล้ววนกลมออกได้ ก็มากลับที่เดิม เดี๋ยววันนี้เราก็จะเจริญอาหารกันนะ เราไม่ได้วอร์มมาตั้งนานแล้วนะ
ดูนะครับ นี่ทางเดิน เดินขึ้นจุดชมวิวเขาแดงนะครับ <laughs> มีน้องหมาด้วยนะครับ
อืม
แล้วเราต้องให้ค่าบริการเขาไหมอะ
<laughs> ได้ก็ได้
<laughs> ให้ค่าบริการน้องหมาด้วยนะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เดินช้าๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเขาตลอด ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ดูสิหมาหอบแล้วอะ เห็นไหมเนี่ยหมา <laughs> ดูนะครับ เอาหมวกใครแล้วเนี่ย
อ้าว มีคนทิ้งหัวไว้อะ
มีคนทิ้งหมวกไว้ไม่เอากลับคืนซะแล้ว
เขาคงที่นั้นเราจะย้อนกลับมาเอา หรือเขาทำทางไว้ว่าจากตรงนี้นะ
ไปก็เริ่มเมื่อยขาแล้วครับ
บอกแล้วว่า ไม่ได้บอกเอาไป เวลาที่เจอ ระวังนะจ๊ะ
โอ้โหนะครับ เส้นทางเป็นแบบนี้ตลอดทางเลยนะครับ
แม่เด้อ
ไปไม่ถูกก็เดินตามหมาไปครับ เฮ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วเมื่อยขา
เนี่ยปวดเป็นน้องหลาย แต่ลุงนุ้ยมันมันเดินกี่รอบแล้วเนี่ยขึ้นลงอ่ะ ก็หลายรอบอยู่ครับ มันเลือกยังไงเลือกมาถึงงานที่นี่วะ
อ้าวเขาคนลูกลูกหลานอยู่แถวนี้ ลูกหลานเจ้าหน้าที่ใช่ปะ
เขารับสมัครหมด ก็ผมว่ารับสมัคร ไม่ได้ฉีดที่หัว
ตรงนี้มีเชือกนะครับ ช่วยจับช่วยล้าง อ๋อ อันนี้อย่าลืมนะครับรองเท้าผ้าใบนะครับต้องใส่มาเลยครับดูหินนะฮะเนี่ย หินคมนะครับ ที่นี่เป็นภูเขาหินปูนนะครับ หินก็จะค่อนข้างคม
ลุงเลือกก็พัก มาก็เอายากันยุงด้วยนะคะ
อะไรนะ
ข้างหน้าจะถึงขั้นปีแล้วครับ
ปีแล้วนะคะ
ปีนนิดนึงครับ
ตรงนี้ยังไม่ปีนก็แค่กระจาย
อ๋อ นี่ก็ชันนะครับ ทางชันแล้วก็หินคม
มาครั้งเดียวพอไม่ต้องซ้ำ
รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ สะดวกกับการเดิน
มันเป็นรองเท้าปีนเขาหน่อยก็ดีไม่แน่เจ็บ
น้ำนะครับ อย่าลืมน้ำพกติดมาด้วย เดินร้อนๆก็ต้องกระหายน้ำนะครับ ได้ไหม
ได้ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
กระติกขึ้นแล้ว เขาบอก
ระยะทางก็บอกไม่ถูกนะฮะทางแบบนี้ไม่รู้จะวัดยังไง
ประมาณหนึ่งสนามบอลนะครับ
<laughs> ก็เดินแบบนี้ตลอดฮะดูทาง
หลังบอกให้เด็กวิ่งรอบสนามบอลไม่ต้องไม่ถึง
อืม
ยังไม่ถึงรอข้างหลังก็ได้กี่กิโล
ยอดเขานู้นเหรอ
ใช่ครับยอดนี้ครับ
โอ้ถึงยอดนู้นเลยนะครับ
โอ้ my god
โอ้นะครับ แหมเมื่อกี้นึกว่าถึงแล้วเห็นป้าย ยังนะครับ มาก็ฟิตร่างกายหน่อยก็ดีนะครับ อืม อืมเป็นการรีวิวเส้นทางนะครับ เผื่อว่าท่านใด อยากจะตามมาบ้าง เราดูรีวิวก่อนอย่าดมอย่าอมอย่าหม่องนะครับพกมาด้วยครับใจก็เดินตามมันขึ้นมานะครับ มองไปด้านข้างนะครับ อย่าอมอย่าดมอย่าหม่องครับ
แสดงว่าหมาไปถึงยอดแล้วใช่ไหม
ถึงเส้นชัยแล้วกลับ
เหนื่อยนะครับ
ได้ยินไหมคะ มานี่แล้วก็กลับที่พักค่ะไม่ไปต่อ
น้องหมาน่าจะเหนื่อยนะเนี่ยหอบลิ้นห้อยเชียวใช่ไหม <laughs> น้องน้องน้อง
ระวังระวังนะคะ
น้องถ่ายรูปให้หน่อย
ระวังนะคะ หนึ่งสองสาม
อืม อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ หมดเลยนั่นแหละ
ดูน้องหมา นอนรอแล้วนะนอนหอบ <laughs>
เสียชื่อเจ้าถิ่นมาเลยค่ะ
ผู้นำผู้นำ เดินทางให้มันหน่อย
นี่จะปีนเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อตรงนี้ต้อง
ใช้พลังน่อง
ชันนะครับตรงนี้ชัน
แต่รู้สึกอะไรไหมว่าหินเนี่ยมันจะมีความแวววาว
ไม่รู้เลยว่าเสียงตัวเองเสียงหมา
ครับ
มีเกล็ดขาวๆเล็กๆอยู่
เขายืนให้เลือกทาง
หาลายนะครับหาลาย เกาะนะครับ น่าจะใกล้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
นึกถึงป้าผาเลย ป้าผาจะไหว
อืม
โอ้โห
อืม
นึกถึงเขาแล้วไหม นึกถึงพ่อเขาดีกว่า
ใช่ ไม่ห่วงป้าผาเลยนะ
ไม่
อืม
ก็ภาษามารอด
นึกถึงป้าผา
อ๋อดูนะครับข้างบน
อ่ะน้องหนทาย
ป้าผาไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแล้วครับยอดเขา อ๋อครับตรงนี้ต้องปีนนะครับ
ฮึบฮึบ ก่อนก่อนก่อนแล้ว
ชมวิวก็ยอดเขาด้านนี้นะครับ
ฮึบ ครับ
ขอบใจต้นไม้ต้นนี้มากเลย
โอ้ย ไอตัวนี้ได้ทำบุญตลอดนะใครไปใครมาต้องจับอ่ะ
ห้ามตัดออกเชียว
เอ็งไม่สู้กันแล้วเหรอเอ็งกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยว ถอย
อ๋อ
ก้าวยาวดิ
ไม่น่าอย่างนั้น
ว่าขาขึ้นมันจะเข้าท่ากับขาลงนะเนี่ยขาลงมันจะทิ่ม
ใช่เดี๋ยวเขาคือขาลงนะ
อืม ถึงแล้วครับจุดชมวิว
ความแวววาวของก้อนหิน เห็นหน้านะเนี่ย กระเสือกกระสนมาคุณต้องกระเสือกกระใจ
เลี้ยวซ้ายไป มาแล้วก็ลงไม่ได้แล้วครับ เดินหน้าต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้อน
อีกนิดนึงก็จะเป็นเพชรแล้วในหินเนี่ย
นี่ครับ จุดสุดท้ายแล้วครับถึงยอดแล้วครับตรงนี้
บอกว่าจุดนั้นเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาเขาบอกให้ฟัง หินประกายแวววาว ไม่งาม เรียกแร่อะไรเนี่ย
เรคคอร์ดไหนนะครับ
ไม่
นี่หินอ่อนอย่างนี้
มันจะล่มสักหน่อย
อ๋อ
ผ่าแค่นี้
อ๋อ
สอง
ถึงแล้วครับ
อืม
จุดชมวิวเขาแดงนะครับ
อ้าว ต้องเซ็นหน้า
ไม่นะ
เซ็นหน้าหน่อยเพอะถ่ายก็เห็น
มันมีพลังเก่ง
ดูนะครับ
ลืมไปเลย เอาไปให้เขาเห็นไหม
จุดชมวิว
ข้างล่างก็มองเห็นทะเลนะครับ
ก็ใส่
หน้าไหนที่คนมาเที่ยวเยอะ
กางเกง
จะเป็น
มันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหน้าร้อนไม่เกี่ยวกับฤดูครับ มันจะเป็นช่วงเช้า ขึ้นมาแล้วช่วงตีห้าครึ่งนะครับ ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ ไม่ก็ดูพระอาทิตย์ตกอะไรประมาณนี้ครับ
อืมไม่มีใครเข้ามาตอนนี้
เดินขึ้นอย่างเงี้ยมาดูว่า มองไม่เห็นทาง
นะครับเดี๋ยวเราจะให้ชม บรรยากาศรอบๆนะครับ
วันนี้มากี่
จุดชมวิวเขาแดงนะครับ
มาสี่ประมาณ
เดินขึ้นมาประมาณ
สอง
ครึ่งชั่วโมง
นะเนี่ยมันชุดที่ห้าเหรอลูก
ครับ
อะไรเข้าไปด้วยเลยก็ได้
บริเวณนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ เขาสามร้อยยอดนะครับ จะเป็นเขาหินปูนนะครับสลับซับซ้อน
เห็นจ้ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขาแดงครับ
สอง
โอ้ย
ด้านล่างก็จะมองเห็น เป็นทะเลนะครับ
อ้าปากกันเป็นที
คิดใช่ไหม
สวยมากเลยตรงนี้เขาทำอะไรเนี่ย
ข้างล่างก็จะมีเลี้ยงปลาเลี้ยง เป็นชุมชนนะครับชุมชนเขาแดงโอ้ย ดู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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดูสิ
ต้องทำสลิง
มันมาต่อยซะแล้วตัวแตน
เอาเงิน ใช่สลิงไง เออแล้วลงไปข้างล่าง
ไป
แล้วรถมารับตรงนี้ จะได้รายได้เพิ่มอีกค่ารถยนต์ไปนู่น นี่มา
น้องเป็นอะไรอ่ะน้องแทรกทำไมอ่ะก็ใช่หนูถึงบอกว่า
ชมนะครับ
แต่ที่นี่
บรรยากาศจาก
เย็น ร้อน
ด้านบนของจุดชมวิวเขาแดงนะครับ
ตามไม่ได้
มองไปด้านล่างนะครับ
เนี่ยสลิงจากตรงนี้ลงไปเลยเนี่ยเพราะมันถนนอยู่ตรงนี้ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่ง
สวยงามเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยถ่ายรูปให้เอากินน้ำก่อนลืมกินน้ำอ่ะ จิบน้ำกันก่อน เนี่ย ตรงเนี้ยที่เขาถ่ายกันสวยๆเขาถ่ายแล้วก็ฉากหลังมันจะเป็นอันนี้ มายืนแถวๆเนี้ย
โอ้ยยังมีดอกไม้อยากมาขึ้น ลงวัดเขาแดงอยู่ด้านล่าง
นี่นะครับจุดชมวิวอีกด้านหนึ่ง บนยอดเขา ด้านล่างนี้เป็นวัดเขาแดงนะครับ จะเป็นจุดที่สำหรับนั่งเรือชม ลำคลองแถวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือที่ หน้าวัดเขาแดงกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นภูเขาหินปูนนะครับ สวยงามนะครับตอนนี้
อันนี้ขึ้นเลย
สวยงามครับลองชมดูนะครับ
ว่าเราจะต้องไหว
ดูนะครับเด็กน้อย
เด็ก
เด็กน้อยต่างชาตินะครับ เก่งมากนะครับ <laughs>
ถ่ายรูปให้เขา
โอ้โห
ถ่ายรูปให้เขาไหมคะ ถ่ายรูปให้เขาสักหน่อยนึง
ต้อง
เขาได้ได้มีรูปหมู่
Take photo
โอเค
you uh camera
มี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 
อ่า
ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะ Thank you so much ค่ะขอบคุณค่ะ Kijk, meneer gaat foto maken ons.
slowly slowly ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
One, wait, wait, wait. Ah,
อ่า
ขอบคุณค่ะ
One
Thank you นะ
two three one two three finish
Already, okay ค่ะ Thank
ตอนนี้เราก็ ลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มารอเรานะครับ อันนี้เป็นทางลงแล้วนะครับ ลงทางเดินนะครับ อ่าลูก หนึ่งสอง สาม
สองสาม
อ่าหนึ่ง
สองสาม
ลูก หนึ่งสองสามลูก
เห็นหน้าหนูเลย หน้าหนูดีมาก